แดงขึ้นรูปไอเออเหมือนโฟนอินอ่ะเออไอไปคุยกับสามีคนที่สองมาใช่ไหม
ใช่ครับดรสุครับ
เออ คือเอาจริงไอเล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงไปเจอดรสุอะ
คือคือจริงๆอ่ะไอก็พยายามตาม
ตอนแรกแกไม่ยอมให้ถูกป่ะตอนแรกแกไม่ยอมคุยเลยเออ
ใช่ คือก่อนหน้านี้หลายวันแล้วแหละไอไปเจอเป็นเป็นญาติแกคนหนึ่งซึ่งก็ก็เคยบอกเอาไว้แหละว่าเออถ้าเกิดว่าแกพร้อมอยากจะเปิดใจหรือพูดคุยยังไงแบบติดต่อหาไอหน่อยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยไอก็อยากคุยด้วยอยากจะให้อยากจะรู้ว่าคนที่เคยคบกับกับสีกาคนนี้เขาเป็นยังไงทำไมเขาถึงเลือกคบอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้จริงๆแล้วอ่ะไอก็ลองคือลองเข้าไปหาเลยว่าแบบว่าแกพร้อมจะคุยหรือเปล่าแต่ต้องบอกว่าวันนี้ภรรยาของดรสุอ่ะน่ารักมากคือแบบว่าแกต้อนรับดีมากพอเจอหน้าปุ๊บเนี่ยแกบอกเหมือนแกไม่รู้ดีใจป่ะไอคิดเองนะแต่ว่าแกเหมือนแบบเหมือนดีใจที่เจอนักข่าวอ่ะ
อืม อืม อืมอืม อืมอืม อืม
แล้วก็เหมือนแกบอกว่า
เพราะก่อนหน้านี้แกไม่ยอมปรากฏตัวเลยคุณผู้ชมฮะเพราะดรสุเนี่ยคือจะถูกมองว่าด้วยความเคารพนะดรสุเนี่ยไปสนิทกับก๊อฟตอนบวชพระคนก็เลยคิดว่าเอ้ย
ใช่ ครับ
ไปมีอะสัมพันธ์กันเนี่ยตอนบวชพระแล้วสึกมาแต่งงานหรือเปล่าแต่ปรากฏวันนี้กลายเป็นว่าไปเจอภรรยาของดรสุซึ่ง
อืม อืม ใช่
ภรรยาก็ต้อนรับเหรอไม่ได้แบบเอ้ยอย่าน้องอย่ามาคุยอย่าอะไรอย่างงี้
ใช่คือตอนที่ไอ้ไปถึงเนี่ยไอ้ไปที่บ้านเนี่ยครับก็ต้องบอกว่า ตอนแรกดรสุไม่อยู่ก็ออกไปทำงานปกติแล้วพอไอ้ไปถึงที่บ้านก็กดออดแล้วก็เรียกออกมาปรากฏว่าภรรยาแกก็เปิดหน้าต่างแล้วแกก็ออกมาแล้วก็ไอ้ว่าท่าทีแกดูดีใจที่ได้เจอเราแกบอกว่าไอ้ถามคำนึงว่าพี่ครับโทษทีพี่พร้อมให้สัมภาษณ์ไหมผมอยากจะสัมภาษณ์สามีพี่นิดนึงแกเลยบอกว่าพี่พร้อมพร้อมเลยแล้วก็สามีก็พร้อมด้วยเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ไม่อยากจะออกมาพูดเพราะไม่รู้ว่าสีกากอฟหรือตัวกอฟเนี่ยเขาจะพูดอะไรถึงสามีพี่เพราะว่าตอนแรกข้อมูลเก่าเนี่ยมันออกมาทำนองว่า
อืม อืม
คบกันตอนศึกเอ้ยตอนเป็นพระแล้วไปศึกพระออกมาแต่งงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับแกก็เลยมีความกังวลว่าแกยืนยันว่ายังไงแกก็มั่นใจว่าแกแต่งหลังจากศึกแล้วแล้วก็คบหลังจากศึกแล้วแกก็เลยรอดูท่าทีก่อนวันนี้พอได้เจอปุ๊บแกก็เลยแบบเหมือนดีใจที่ได้เจอเราอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมและแล้วตอนนั้นใครเป็นคนไปประสานดรสุมาให้คุยวันนี้ภรรยาหรือว่าใครไอซ์
ภรรยา ไอซ์ไปถึงตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสองพอไปถึงปุ๊บเจอภรรยาแกแล้วแกบอกว่า
อ๋อเหรอ เออเออ
เนี่ยน้องไอซ์รอแป๊บหนึ่งนะไม่เกินสี่โมงเย็นเนี่ยยังไงพี่เขาก็จะกลับมาแล้วเดี๋ยวแบบประสานให้เพื่อจะให้พูดคุยไอซ์บอกมั่นใจนะพี่บอกโอเคงั้นผมขออนุญาตรออยู่แถวๆตรงนี้นะก็คือไอซ์ก็อยู่แถวๆแถวๆบ้านแกนั่นแหละแล้วพอรอเสร็จปุ๊บก็สี่โมงเป๊ะเลย
อืมอืม อืม อืม
ดรสุก็มาภรรยาแกก็มาบอกไอ้ว่าโอเคพร้อมแล้วพอไปถึงปุ๊บแกก็ต้อนรับให้เข้าไปนั่งพูดคุยด้วยนะครับอืม
อืมและตอนที่ดรสุเล่าเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะที่มันน่าสนใจก็คือเอออันนี้พี่ถามหน่อย ตัวแกเองเนี่ยตอนที่เลิกกับก๊อฟเนี่ยแกยังต้องไปไหว้เจ้าคุณก็คือเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรไหมหรือว่ายังไง
อืม คือ แกบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวของแกเองอ่ะแกเคยไปไหว้แต่หลังจากที่สึกแล้วเนี่ยไม่ได้กลับไปไหว้อีกแกไปไหว้ตอนช่วงที่เป็นพระ
แกไม่รู้มาก่อนใช่ไหมไอ้ว่าอันต้องถามว่าแกไม่รู้ใช่ไหมว่าเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยรูปที่สึกเนี่ยคือสามีก๊อฟอีกเหมือนกัน
ใช้คำว่าตั้งแต่วันที่รู้จักก๊อฟตอนบวชเป็นพระหลังสึกออกมาแต่งงานจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี้ยถ้าไม่มีข่าวไม่เคยรู้เลยว่าก๊อฟเนี่ยมีสัมพันธ์กับ
แป๊บ
เจ้าคณะพิจิตร
แป๊บนะไอ้ถ้าไล่ไทม์ไลน์เนี่ยเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยที่สึกออกไปชื่อเจ้าคุณอะไรนะเม
คุณวิรัต
เจ้าคุณวิรัตเจ้าคุณวิรัตเนี่ยเอาจริงอะถ้าพูดกันตามตรงสนิทกับก๊อฟก่อนป่ะสนิทกับก๊อฟก่อนก่อนดรสุป่ะ
ใช่ครับ ถ้าไทม์ไลน์คือก่อนเลยไทม์ไลน์คือคือคือถ้าฟังก๊อฟเนี่ยก๊อฟบอกว่าคนนี้คือคือรูปแรก
เอ้า ใช่
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าพูดกันแบบภาษาชาวบ้านนั่นคือสามีคนแรกคือเจ้าคุณวิรัตเจ้าคณะพิจิตรซึ่งสึกแล้ว
ก่อนดรสุ
และเดี๋ยวก่อนแล้วดรไม่ระแคะระคายเหรอไอ้ว่าเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยคนเราอยู่กันกลางคืนเนี่ยเมียเราเนี่ยซึ่งก็มีสามีอยู่อีกคนเนี่ยเอ้ามันไม่คุยกับ
ใช่
สามีเขาเหรอวะ ตอนกลางคืนคบหากันเนี่ยด็อกเตอร์ไม่เอะใจเลยเหรอเมียตัวเองเนี่ยมีอีกคนหนึ่งอีก
คือ ครับ ไอ้ถามเขาประโยคนึงว่าพี่โทษทีเขาคบกันประมาณเกือบสองปีเขาประมาณสักปีห้าเดือนเขาบอกอะไรนี้
เออ
พี่โทษทีคบกันเนี่ยพี่นอนด้วยกันทุกวันใช่ไหมพี่อยู่ด้วยกันทุกวันใช่ไหมเขาบอกใช่จะมีแยกกันอยู่ก็แค่ช่วงที่พี่เขาไปสัมมนาบ้างไปทำงานค้างต่างจังหวัดซึ่งน้อยมาก
สัมมนากี่วัน
แบบ
สัมมนากี่วัน
แบบคืนสองคืนเท่านั้นไม่ไม่ได้แบบไปนานครับไม่ได้แบบว่าไป
เออ เออ
ยาวเป็นอาทิตย์ซึ่งแกบอกว่าคบกันในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณปีกว่าๆเนี่ยก็คืออยู่ด้วยกันแทบทุกวันไอ้ถามว่าโทษทีพี่ภรรยาพี่ใช้แชทอะไรผิดปกติไหมคุยโทรศัพท์เวลากลางคืนไหมดูอะไรที่มันมีพิรุธไหมเขาใช้คำว่ามันไม่มีพิรุธอะไรเลยที่จะทำให้รู้สึกว่าเขานอกใจเรา
อืมอืม ไม่เป็นไปได้ยังไงวะเนาะ
อืม
คือมันแปลกมากเพราะว่าคุณผู้ชมลองนึกนะถ้าคนเรามีสามีอีกหนึ่งคนแล้วสามีให้รถมาด้วยถูกไหมไอ้ก็คือเบนซ์คันหนึ่ง
ใช่ ใช่ครับ
สามีคนที่หนึ่งเนี่ยนะซึ่งเป็นเจ้าคณะพิจิตรเนี่ยนะซึ่งท่านสึกแล้วเนี่ยนะ
อืม
ให้รถมาด้วยเพราะเบนซ์เนี่ยตอนที่ด็อกเตอร์สุใช่ไหม
อืม
ตอนที่มาคบกับน้องก๊อฟเนี่ยก็คือเขารู้ว่ามีเบนซ์อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เธอขับเบนซ์อยู่ตั้งแต่แรก
มันใช่เบนซ์คันเดียวกัน มันเบนซ์คันเดียวกับที่เจ้าคณะให้ป่าวะ
ถ้าฟังไทม์ไลน์ใช่ครับมันต้องเป็นคันเดียวกันเพราะว่าอย่างนี้ถ้าฟังตั้งแต่แรกนะเหมือนเหมือนก๊อฟอะเขาบอกว่าเขาคบกับ
อ้าว
เจ้าคณะพิจิตรเสร็จสรรพปุ๊บช่วงหนึ่งที่เจ้าคณะพิจิตรเริ่มถูกตรวจสอบอะที่เขาต้องตัดสินใจจากพิจิตรมาอยู่ที่กรุงเทพอะ
อืม
มันเป็นช่วงเวลาที่เขามาอยู่กับ ด็อกเตอร์สุพอดี
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ แต่มันก็จะมีที่เจ้าคณะพิจิตรก็ต้องมากรุงเทพดิ
ใช่ครับ
เอ้า แล้วมันสับรางยังไงอ่ะ
นั่นสินั่นแหละที่แต่เขาบอกว่าช่วงเวลาที่คบกันอ่ะไอ้ก็เพราะเขามีเขามีบอกว่าก็มีมาหา
โอ้ อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้แป๊บนึง ไอ้เจ้าคณะรูปนี้ป่ะอินคาเนี่ยใช่ป่ะหรือไม่ใช่ป่ะเริ่ม
อาจจะเป็นพิษณุโลกครับ
อีกคนนึงเหรอ
ใช่
อ๋อ เห็นป่ะงงแล้ว มันอินกันหลายที่เหลือเกินเนี่ยงงไปหมดแล้วตอนนี้ใคร in car ใคร outdoor อะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ยนะ เออมี outdoor อีกใช่ไหมโอ้ตายเอางี้เดี๋ยวกลับมาก่อนแล้วแสดงก็ตอนมาอยู่เขาอยู่ที่กรุงเทพว่าอยู่ที่ไหนนะกับดรสุอยู่คอนโด
อยู่คอนโดครับ
เดี๋ยวก่อนนะแต่ก๊อฟไม่มีบ้านไม่ใช่เหรอไอ
เพราะเขาเคยเช่าบ้านเขาเคยเช่าบ้านที่เป็นทาวน์โฮมอยู่หลังหนึ่งที่บอกว่าติดรูปภาพพระเอาไว้อะ
เออ
หลังนั้นก็ก็แต่ว่าตัวของดรสุบอกว่าเขาไม่เคยไปตอนที่คบกันอยู่เนี่ยอยู่แค่เฉพาะที่คอนโดเท่านั้นซึ่งคอนโดเนี้ยเป็นคอนโดที่ก๊อฟมีอยู่แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อก๊อฟซื้อมาหรือว่า
อืมอืม
อะไรยังไงครับ
คอนโดนี่อยู่แถวไหนวะไอ
ก็เขาบอกอยู่ในพื้นที่ของจริงๆบอกอยู่ในนนทบุรีครับ
บ้านเขาก็อยู่นนท์ถูกปะบ้านที่เช่าอ่ะ
พื้นที่ที่เขาเช่าพื้นที่ที่เขาอยู่ปัจจุบันที่เช่าหลังหลังก่อนหน้านี้แล้วก็เช่าหลังละห้าหมื่นเนี่ยก็นนทบุรีหมดเลย
คือตอนนี้เรากำลังสงสัยว่าถ้าวางไทม์ไลน์เราก็ไม่รู้ละเอียดไทม์ไลน์นะว่า
อืม
มันเป็นการสับหลีกไหมว่าถ้าเขาอยู่กับดรสุคือคอนโดแล้วก็มาเช่าบ้านที่ไหนอีกไหมแถวๆนั้น
อืม
ไม่รู้ว่าเขาจะคือคนเราคุณผู้ชมต้องรู้ใช่ไหมเวลาเราจะสับหลีกอะสมมติเราเจ้าชู้อะ
อืม
อยู่กับคนนี้ที่คอนโดมันก็ต้องหาใกล้ๆเพราะถ้าสมมติคนนี้เริ่มเอะใจจะได้ move กลับมาหาคนนี้ได้คำถามก็คือว่าระหว่างที่กำลังได้ดรสุเป็นสามี
อืม
แล้วตามไทม์ไลน์คือเจ้าเจ้าคุณเจ้าคุณก็อาจจะเป็นสามีด้วยหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะฮะประเด็นคือมันสับรางยังไงอะแล้วดรสุไม่เอะใจเรื่องคุยโทรศัพท์มั้งเหรอไอ้มีไหม
ถ้าคุยเขาบอกคุยโทรศัพท์คุย
เพราะโทษทีนะเดี๋ยวบอกไอ้นิดนึง
อืม
คุณผู้ชมถ้าใครจำได้ทั้งแอปแดงเลยนะคือก่อนหน้านี้
ครับ
สามีที่เป็นฝ่ายการเมืองจำได้ใช่ไหมที่เป็นอบตอบตเนี่ยเอะใจคือการใช้โทรศัพท์คุยว่าพ่อพ่อพ่อผมก็เลยต้องถามไอ้เพราะไอ้ไปเจอดรสุแล้วมันเป็นช่วงเวลาคบซ้อนกับเจ้าคุณด้วยเนี่ยนะฮะ
อืม
เขาไม่เอะใจโทรศัพท์บ้างเหรอ
ก็ใช้คำว่าโทรศัพท์ไม่เคยคุยอะไรเวลากลางคืนหรือเขาบอกว่าไม่เคยคุยอะไรที่ทำให้เรารู้สึกเป็นพิรุธว่าเขาจะมีคนอื่นอ่ะ อืม
โหแล้วมันสับเหลื่อมยังไงวะเนี่ย
แต่ไอ้ตั้งข้อสังเกตเองนะดรสุกลางวันเนี่ยแกไปทำงานแล้วก็ตัวของก๊อฟอ่ะ
อืม อ๋อ
เขาก็อ้างว่าเขาไปทำงานเหมือนกันซึ่งเขาบอกว่าไปขายของอยู่ห้างแห่งหนึ่ง
อ๋อ
แล้วเขาบอกปัญหาที่เลิกกันเนี่ยเพราะสองคนมีปัญหาแค่เรื่องเดียวคือคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบางครั้งกลับบ้านผิดเวลา
ไม่ไอแต่ถ้าเราคิดมุมกลับถ้าผู้หญิงก็อ้างว่าไปทำงานขายเซรามิกใช่ป่ะไอขายเซรามิก
ใช่
ผู้ชายถ้ามาจากพิจิตรอ่ะ จะมาเทศให้น้องฟังเนี่ย มันจะมาปุ๊บแล้วกลับเย็นเลยเหรอ
อืม
หรือไม่คิดจะอ๋อค้างอาจจะลำบากเพราะนั้นถ้ามาเช้าแล้วกลับเย็น
ครับ
อ๋อ เพราะผู้หญิงก็ออกบ้านไปขายเซรามิก
อืม
เออ เอออะไรนี่ก็เออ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 
ไม่กำลังคิดว่าหรือว่าช่วงนั้นอาจจะไม่ได้เจอกันเพราะว่าเป็นเรื่องเป็นช่วงที่เจ้าคุณวิรัตถูกตรวจสอบก็เลยอาจจะต้องห่างๆกันหรือเปล่า
นั่ง เออ แป๊บหนึ่งนะเขาคบพศเลยนะกับดรสุอะ
ห้าเจ็ดถึงห้าเก้า
ห้าเจ็ดช่วงปลายปีครับ
เจ้าคุณโดนสอบหรือเปล่าเจ้าคุณโดนสอบหกสิบหกศูนย์
วัดบางคลานนี้ตั้งแต่กี่
บางคารโดนสอบเมื่อไหร่วะ
แต่ว่าถ้าถ้าฟังจากก๊อฟอะทั้งฟังจากก๊อฟวันเนี้ยก๊อฟเขาก็พูดเลยแหละว่าชัดเจนว่าช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่เขาเหมือน เหมือนเริ่มห่างจาก ต้องติดต้องห่างกันก่อนอะเพราะว่าถูกตรวจสอบเรื่องที่
เพราะว่าเพราะว่าอดีตพอผอพศที่โอนเงินให้อะปีห้าเก้าไม่ใช่หรอ
ที่พิจิตร
อ๋อเออ
แสดงว่าต้องมีข่าวตั้งแต่ก่อนนั้นก่อนที่จะโอนเงินให้อ่ะใช่
ใช่
อ๋อ
ไหม
เพราะว่าอดีตผอที่เสียรู้ก๊อฟแล้วบอกเสียไปสี่แสน
โอนสี่แสนใช่
แล้วนึกว่าก๊อฟจะแฉเจ้าคณะแต่ก๊อฟไม่แฉแต่เอาเงินไปแล้วผอโอนไปปีพศอะไรนะ
ใช่ ห้าเก้า
เขาเขาคบกับดรสุพศอะไรนะ
ห้าเจ็ดถึงห้าเก้า
ห้าเจ็ดครับ
ถึงห้าเก้า
ถึงห้าเก้า
ก็แสดงว่าต้องมีข่าวก่อนนั้นก่อนที่ผอจะรู้แล้วมาให้ให้ก๊อฟเป็นพยาน
เอ อ ผอเริ่มสอบละเอียดคือห้าเก้า
ใช่
ห้าเจ็ดถึงห้าเก้าน้องอยู่กับดรสุ
ใช่
อืม
แสดงว่าน่าจะเป็นห้าแปดห้าเก้าอาจจะแบบ เป็นช่วงซ้อนกันหรือไม่ อ๋อกำลังเปิดมือถือทำไมคำนวณเวลาเลยเหรอ
กำลังกำลังดูว่าเอ๊ะใช่ไหมช่วงไหนอะไรยังไงแชทที่ว่า
คือที่มันน่าสนใจก็คือถ้าเขาสนิทกับเจ้าคณะ และเจ้าคณะมาหาเขายังไงโดยที่อีกคนก็คือดรสุไม่รู้
อืม
และดรสุมารู้วันนี้พร้อมกันเลยเหรอไอว่าเพื่อนเขาอีกคนนึงกับเจ้าคณะก็คือ
อืม
ก็คือคนสนิทน้องก๊อฟ
ใช่ครับคือเขาก็เพิ่งมารู้มารู้เลยว่า สองคนนั้นน่ะคือเป็นเพื่อนที่เรียนร่วมชั้นเดียวกันก็คือเจ้าคณะพิษณุโลกกับเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรเพิ่งมารู้หลังจากที่เป็นข่าวและมีชื่อปรากฏออกมาคบกันจนเลิกกันที่บอกว่าเขาเขาคบกันแล้วเลิกกันประมาณเกือบสิบปีแล้วอะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาเลยและไม่เคยระแคะระคายด้วย
คือไม่แน่ใจเนี่ยพอเราออกอากาศอะเจ้าคณะพิจิตรก็ดีเจ้าคณะพิษณุโลกก็เพิ่งรู้เหมือนกันหรือเปล่า
อืม ค่ะ ใช่
ไม่แน่ใจ กลายว่าผู้ชายทั้ง
คิดคิดว่าแบบนั้น
ผู้ชายสามคนอาจจะมาโป๊ะวันเดียวกันคือตอนเป็นข่าว
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าอดีตผอรักดีบอกว่าเรื่องเนี้ยย้อนไปปีห้าเก้าตอนนั้นมีเรื่องร้องเรียนเจ้าคณะพิจิตรค้างอยู่แสดงว่าต้องมีการร้องมาก่อนหน้านั้น
อืม
แล้วก็มีประเด็นมาก่อนหน้านั้นแล้ว
พอเขาเลิกกับดรสุคือห้าเก้าผอเริ่มมาร้องเรียนคือห้าเก้าแสดงว่าถ้าก่อนห้าเก้าเนี่ยแสดงว่าผอเริ่มระแคะระคายแล้ว
ใช่ ใช่แสดงว่าเรื่องต้องมีก่อนห้าเก้า
อาจจะเป็นช่วงที่ทำให้น้องก๊อฟเริ่มห่างจากเจ้าคณะ แต่ในช่วงรอยต่อที่ห่างกันน้องก๊อฟก็มาอยู่กับดรสุ อ๋อ
เอ๊ะลูกคน
แล้วแล้วสุดท้ายเนี่ยตอนนี้คือตัวด็อกเตอร์เองเนี่ยพอเขารู้เรื่องพวกนี้แล้วเนี่ยคือที่เขากลัวที่สุดคืออะไรก๊อฟเห็นบอกกลัวเรื่องเส้นเงินทำไมอ่ะ
ก็ ก็ก็ถามเขาเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาต้องมีการตรวจสอบเส้นเงินทั้งหมดใช่ไหมครับตอนนี้ตัวแกเองก็บอก
อืม
มันจะตกป่ะ
ว่า
YouTube อ่ะ
ไม่ไม่เป็นอันนี้แก้ไขแล้วครับ
เอาเหรออ่ะต่อต่อต่อไอ
ก็ตัวดรสุก็บอกว่าเส้นเงินของเขาเองเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าคือตอนนี้ตำรวจยังไม่เรียกตำรวจยังไม่ได้ติดต่อมาถ้ามันจะมีเส้นเงินไปเกี่ยวพันอะไรกับก๊อฟเนี่ยเขาบอกมันก็จะมีแค่เรื่องเดียวก็คือเรื่องของการส่งเสียค่าเทอมให้กับให้กับลูกเท่านั้นเพราะแต่ว่าปกติ
อืม ก็คือลูกเขาถูกป่ะ
ลูกเขาลูกเขากับกับก๊อฟ
แล้วลูกเขาตอนนี้อยู่ไหนอะดรสุลูกอยู่ไหนอะ
ลูกอยู่กับคุณยายอยู่กับแม่ของก๊อฟใช่ครับ
อ๋อเหรอ แป๊บนึงนะแล้วตอนดรสุมีลูกกับก๊อฟก๊อฟเลี้ยงดูลูกป่ะ
ก็ลูกจะอยู่กับกับยายตลอดแล้วก็ดรสุ
ยายไหนอะยายยายก็คือแม่ก๊อฟ
แม่
พิจิตรใช่อยู่กับคุณแม่
อ๋อ
อ่าก็จะเรียนที่นู่น
แล้วดรสุส่งเสียป่ะ
ส่งแกแบ่งกันแบบนี้แกบอกว่าเรื่องค่าเทอมเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียนเนี่ยพ่อก็คือดรสุดูแลส่วนแม่ก็คือจะดูเรื่องดูแลเรื่องค่ากินอยู่ค่าอะไรใช้จ่ายปกติชีวิตประจำวันนั่นคือแกบอกแบ่งกันแล้วตกลงกันหลังจากเลิกกันครับ
อืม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  อ่ะเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้เอ๊ะวันนี้ใครไปตามเรื่องพระม่านชมพูนะ แนน
แนนสิริ
<laughs> พระม่านชมพูเดี๋ยวรอก่อนเนาะพรุ่งนี้เอ่ออ่ะขอบใจไอ้เอาเท่านี้ก่อน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่ะโอเคโอเคหวัดดีหวัดดีหวัดดี โอเคมีอะไรอีกไหม กลับบ้านดีกว่าพอแล้ว